ทำอะไรอะ
<laughs> วันนี้ผมจะมาจุดไฟอย่างง่ายๆ โชว์เพื่อนๆครับ
จุดแบบนี้นะง่ายๆแล้วชาตินี้จะได้ไหมเนี่ยไฟ
ใช่แบบนี้ รอดูละกัน 555 Infinity ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ได้ไฟแล้วใช่ไหม
ใกล้จะมือขาดแล้วเนี่ยครับ
<laughs> เอ้ยเขาเจอมาแบบง่ายๆอ่ะไปดูใน Tiktok ไป
Tiktok อีกแล้วเหรอ ไปงั้นเราไปดูกันครับอ่ะมานี่นะครับเขาก็เอาถ่านกับกระดาษฟอยล์แค่นั้นครับแล้วดินสอปากกากดข้างบนปุ๊บแค่นี้จบเลยติดไฟเลยนี่เห็นไหมเขาบอกว่า
Oh my god. That does not seem safe. The fire alarms went off.
สัญญาณเตือนภัยดังเลยอ่ะแค่นี้เห็นไหมคลิปสั้นๆง่ายๆได้ใจความครับอ่ะวนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับแค่ใช้
Oh my god. That does not seem safe.
กระดาษฟอยล์เนี่ยนะกับ ถ่านแค่เนี้ยเฮ้ยอย่างนี้เข้าป่าง่ายๆเลยดีเนาะ
The fire alarms went off.
น่าสนใจน่าสนใจถ้ามันทำได้จริงนะครับมาถ้างั้นเรามาลองทำกันดูดีกว่าครับมาไม้อันนี้ไม่เอาโยนทิ้งไป
Oh
เอ้ยเอ้ยเบาเบาเบา
เดี๋ยวบ้านพังเดี๋ยวบ้านพัง มาอุปกรณ์พร้อมครับแค่ถ่านไฟฉายกับกระดาษฟอยล์เท่านั้นครับอ๋อลืมปากกาครับเราต้องใช้ปากกา มาขั้นแรกแล้วก็ตัดกระดาษฟอยล์เล็กๆก่อนแค่วางจากพื้นแล้วก็โยงขึ้นมาข้างบนแค่นี้อันนี้ในคลิปวิดีโอผมไม่แน่ใจว่าเขาด้านบวกอยู่บนหรืออยู่ล่างอะไรก็ไม่น่าจะมีผลเหมือนกันนะ มาก็แกะกระดาษฟอยล์ก่อนเล็กๆพอนิดเดียวพอเราใช้ไม่มากนะ เล็กๆนิดเดียวเอาแค่แบบสามารถกลับมาได้แค่นี้พอนะครับตัดเล็กๆสั้นๆพอชุบ โอเคมา ทำตามเขาเลยนะครับปึ๊บ นี่ระวังนะครับถ้าเกิดไฟติดลุกฟู่ไหม้ทั้งบ้านเลยนะ มา ติดไหม ติดไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยโอ้
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ปากกามันกดปากกา
อ๋อดัลลี่
ตกใจหมดโอ้
อะไรอ่ะ
อ่ะเอามาอีกรอบเมื่อกี้มันพลาดมันนี่มันเป็นปากกาแบบ <laughs> อย่างนี้ไงมันเลยเด้งออกมาเมื่อกี้อ่ะเอามาอีกที ปึ๊บ ไม่รู้มันต้องแช่นานอะไรยังไงแค่ไหน น่าจะไม่ได้แน่เลย <laughs> ไม่เห็นได้เลยอ่ะหรือว่าผิดด้านมันจะมีด้านเงากับด้านที่ไม่เงาเอาเราเปลี่ยนด้านเราอาจจะผิดด้านก็ได้เมื่อกี้
แล้วก็ขั้วบวกขั้วลบอ่ะ
เฮ้ย ถ่านร้อนบ้าถ่านร้อนจริงนี่จับดูให้จับดู
เออ
เฮ้ยถ่านร้อนขึ้นจริง แต่ตัวกระดาษฟอยล์ไม่ร้อนเฮ้ย นี่เราจะทำไงให้รู้ว่าถ่านมันร้อนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้จับแล้วมันร้อนขึ้นจริงๆมันอุ่นๆนะเฮ้ยมันได้จริงเหรอ เอาใหม่ที่ เฮ้ยถ้าร้อนอย่างนี้ไม่แน่มีโอกาสนะโอกาสถ่านระเบิดตู้ม
อ้าวถ้างั้นเขาอยู่ไกลดีกว่า
ลองดูโจทย์ตัวไปเรื่อยๆอาจจะติดขึ้นมาก็ได้ 3 hour later
เฮ้ยดัลลิงเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ ไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้แต่ถ่านร้อนอ่ะเนี่ยทุกยิ่งพอทำเสร็จแล้วมาจับเนี่ยร้อนมากเลยอ่ะร้อนจริงๆนะหรือว่าตัวนี้มันกำลังไฟน้อยไปเราลองเปลี่ยนอันที่มันใหญ่ขึ้นดีกว่านะเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนกระดาษฟอยล์ด้วย
เออ แล้วขั้วล่ะขั้วบวกขั้วลบมีผลป่ะ
ให้มันยาวขึ้น มันก็ไม่น่าจะมีผลเพราะว่าต่อให้กลับด้านกันมันก็เชื่อมกันเหมือนเดิมอยู่ดีมันไม่ได้มีความแตกต่างนะอ่ะลองเปลี่ยนนี้อันใหญ่ขึ้นนะลองดู ฟึบ ดูสิฐานที่ใหญ่ขึ้นจะได้หรือเปล่า ไม่มีนะไม่ติดไฟ แต่จับฐานก้อนใหญ่ที่ยังไม่ร้อนแต่เป็นด้านเงาบ้างเมื่อกี้เอาด้านที่ไม่เงาอ่ะอย่างเงี้ยด้านเงานะเรา ดูมีวี่แววว่าจะติดเลยอันนี้ก็ไม่ร้อนนี่ตัวฐานไม่ร้อนเลยเมื่อกี้อันเล็กอะร้อนจริงไม่มีผลเลยไม่ได้อันนี้ไม่มีความแตกต่างอะไรเลยเนี่ยถึงณตอนเนี้ยที่เราไปทำก้อนใหญ่นะก้อนเล็กก็ยังร้อนอยู่เลยอย่างนี้ถ้าเกิดเราแบบห่อทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ยมันจะไหม้ไหม
เออ
น่าสนใจเดี๋ยวลองห่อเลยดีกว่านะเหมือนว่าจับเมื่อกี้แต่ว่าเป็นการห่อเลยอ่ะลองดู
แล้วปากกามีผลอะไรอ่ะ
ขึ้นมามุมบน จับไว้ไงให้จับไว้เฉยๆคือเหมือนไม่ให้มือเราจับนะคิดว่านะอันนี้มันก็นำไฟฟ้าไงมันอาจจะแบบครบวงจรไหมพอปุ๊บขั้วบวกขั้วลบมันอาจจะวิ่งกันจะเกิดความร้อนขึ้นจนอาจจะไหม้ได้อ่ะคราวนี้เราลองแบบ ห่อไว้อย่างนี้ อ่ะ ก็ก้อนใหญ่ด้วยห่อเลย อ่ะห่อทิ้งไว้ทั้งสองก้อนเดี๋ยวเราทิ้งไว้เลยลองดูว่าเป็นยังไงสักประมาณ10 นาทีแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะ อ้าววางเพลินไปหน่อยเลยไปแล้วครับอ่ะเป้าหมายตั้งไว้10 นาทีอ่ะเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับมาตรงนี้นะ ลองดูสิ เฮ้ย แปลกครับการไว้อย่างนี้ถ่านเย็นเฉยเลยครับการที่เอาห่อไว้อย่างนี้มันไม่ได้ร้อนเหมือนที่เราเอาจิ้มเมื่อกี้เนี่ยถ่านเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็อันใหญ่ สำหรับถ่านก้อนใหญ่ก็เช่นกันครับเย็นเจี๊ยบเลยอ้าวแสดงว่าแบบนี้มันไม่ได้หรือมั้งครับน่าจะต้องเป็นเอามือกดไว้เมื่อกี้นะเนี่ยตอนนี้เย็นแล้วอ้าวสรุปก็ไม่ได้เรานึกว่าแบบห่อฟอยล์ไว้ใช่ไหมสักพักหนึ่งไฟลุกขึ้นมาวู้อะไรอย่างงี้อ้าวไม่ใช่เลยครับ10 นาทีแล้วก็ไม่มีผลอะไรเลยครับแถมถ่านเย็นด้วยครับอ่ะลองดูอีกรอบครั้งสุดท้ายตอนนี้ถ่านมัน เย็นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงว่าทำแล้วมันถ่านร้อนขึ้นจริงหรือเปล่านะลองดูที่ นั่นไงด้านเงาดีกว่านะปรับ การทดลองเราต้องทำซ้ำหลายๆครั้งครับอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะให้มันติดทีเธอไฟลุกขึ้นมาทีเธอตรงนี้เดี๋ยวเราแอบคัดก่อนดีกว่าไหมเบบีแอบเอาไฟมาจุดแล้วมันจะได้ไฟติดไง้
ไม่ได ช่องเราต้องทำไม่หลอกลวง
หยอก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 ไม่มีหลอกลวงอยู่แล้วบอกแล้วว่าช่องเราได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เราไม่ได้ได้เสียอะไรกับการที่แบบเฮ้ยทำได้ทำไม่ได้อย่างนั้นเลยช่องเราคือการพิสูจน์ว่าได้จริงหรือเปล่าที่เขาแชร์กันที่เขาทำกันจริงหรือหลอก เนี่ยเริ่มอุ่นๆเริ่มอุ่นๆเนี่ยจริงอ่ะการทำแบบนี้ถ่านมันอุ่นขึ้นไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเนี่ยถ้าให้เดามันก็น่าจะมีพลังงานวิ่งอยู่แหละคือปกติถ้ามันจะครบวงจรก็คือมันต้องต่อกันขั้วบวกขั้วลบไงแบบจ่อเอาแบบไปให้ไฟวิ่งในระบบอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เหมือนไฟวิ่งอยู่แต่ไม่ได้วิ่งไปไหนวิ่งวนอยู่ในเนี่ยที่วนกระดาษฟอยล์กับถ่านตัวเองเนี่ยมันอาจจะต้องใช้แบบเวลานานมากกว่าหรือว่าอาจจะต้องเป็นฟอยล์ที่ใหญ่กว่าหรือไงไม่รู้อ่ะนี่ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เล็กเนี่ยชัดเจนเนี่ยทำอีกครั้งหนึ่งก็เริ่มอุ่นแล้วเหมือนกัน
แล้วทำไมก้อนใหญ่มันไม่
เนี่ยเริ่มอุ่นแล้วแต่มันก็คงไม่ร้อนถึงขนาดที่จะติดไฟได้นะเนี่ยถ่านอุ่นเลยหรือว่าจะเป็นเพราะอย่างนี้กระดาษฟอยล์มันใหญ่ไปไหมการที่กระดาษฟอยล์มันใหญ่นึกออกไหมความร้อนมันก็กระจายไงเราลองตัดให้แบบเล็กมากๆเลยนะ มันอาจจะร้อนถึงขั้นที่จะไหม้ได้ลองดูเล็กๆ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 เลยอ๋อในคลิปวิดีโอนี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูใหม่ปุ๊บนี่เห็นไหมตรงกลางเขาเหมือนจะเป็นมันจะเว้าคอดเข้ามา ใช่เราลืมคิดตรงนี้ไปเลยลองทำตามเขาดูคอดตรงกลางมานิดนึงนี่ประมาณนี้นะคล้ายๆของเขาลองดูอีกทีลองดูอีกที แต่มันนานเนาะเหมือนในคลิปวิดีโอนะไม่ได้นานเลยนะพอเขาวางปุ๊บปั๊บเดียวติดเลยนี่ของเราเหมือนแบบถ่านเริ่มร้อนแต่มันยังไม่ถึงกับติดไฟไม่ได้ครับ ไม่ได้เลย ก็เหมือนเดิมโหแต่ถ่านร้อนมากนี่จับดูตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะส่งความร้อนไปบอกเพื่อนๆยังไงนะครับยังไงเพื่อนๆมีถ่านที่บ้านทุกคนมีอยู่แล้วถ่านลองเอามาดูครับเอากระดาษฟอยล์ตัดเล็กๆเนี่ยแล้วลองทำแบบผมดูมันร้อนจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ร้อนมากเลย แต่ว่าไม่ร้อนถึงขนาดที่จะไฟไหม้ตรงนั้นได้นะครับผมว่าอันเนี้ยไม่น่าจะใช่วิดีโอหลอกน่าจะทำได้จริงแต่อาจจะแตกต่างกันตรงที่ประเภทของถ่านหรือไม่ก็กระดาษฟอยล์ตัวนี้นะครับมันอาจจะมีหลายรูปแบบที่เราไม่รู้นะเช่นกระดาษฟอยล์ของประเภทเขาอาจจะเป็นผลิตจากวัสดุคนละอย่างกันหรือว่าถ่านจะเป็นถ่านที่แบบแรงสูงอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้นะครับแต่เท่าที่ดูทรงนะมีโอกาสเป็นไปได้จริงมากๆเลยนะครับตอนนี้ร้อนมากเลยนะก็นั่นแหละได้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดเอาของในบ้านเราถ่านในบ้านเรานี่ก็ไม่ใช่ถ่านของอะไรนะก็เป็นยี่ห้อแมวดำที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าถ่านจีนถ่านแบบโนเนมนะก็เป็นถ่านที่ขายปกตินะก็ไม่ได้นะครับโอเคแต่นั้นก็ได้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดพลังงานขึ้นจริงมันมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าโอเคได้นะเป็นการทดลองสนุกสนุกขำๆนะครับแต่คือแค่ผลมันไม่ได้ตาม Tiktok แค่นั้นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นความจริงอันนี้ผมมั่นใจเลยว่าเป็นความจริงไม่น่าจะใช่วิดีโอหลอกแน่นอนนะครับโอเคนี่แหละเราก็ได้หายสงสัยกันอีกเรื่องนะครับได้รู้กันแล้วว่าเอ้ยอันเนี้ยมันทำได้จริงเอางี้ดีกว่าเพื่อนๆไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับไม่แน่นะครับว่าเพื่อนๆอาจจะมีถ่านคนละประเภทกับผมหรือกระดาษฟอยล์คนละแบบกับผมอาจจะทำได้ก็ได้ครับได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับและยังไงอันนี้มันเป็นเรื่องฟืนเรื่องไฟนะเวลาเล่นก็ขอให้มีสติทุกครั้งนะครับเล่นให้ปลอดภัยนะครับพยายามอยู่ห่างๆอย่าไปแบบไว้ใส่หน้าคนอย่างเงี้ยเผื่อบางทีมันติดขึ้นมาจะเป็นอันตรายกันนะครับพยายามอยู่ห่างๆปลอดภัยถ้าดีใส่ถุงมือด้วยก็ดีเดี๋ยวไฟลวกมือนะครับวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับที่ผมมาพิสูจน์จาก Tiktok นะครับอันนี้คงสรุปไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าให้ ตามความคิดผมผมคิดว่าเป็นความจริงครับวิดีโอนี้นะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเพราะผมลงวิดีโอทุกวันแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอจากผมนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับนะครับสวัสดีครับ